หลายพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะเช่นเดียวกับทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดก็ร่วมกันกับชาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะมีการพัฒนาคูคลองแล้วก็เปิดทางน้ำไหลป้องกันน้ำท่วมในชุมชนค่ะ ทหารจิตอาสากองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยได้ร่วมกับชาวบ้านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการเก็บผักตบชวาซึ่งปกคลุมเส้นทางไหลของน้ำตลอดจนเศษสิ่งปฏิกูลที่ไหลมากับกระแสน้ำขึ้นจากลำคลองตามโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีความสุขขององค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบ้านศรีพัฒนาหมู่ห้าเพื่อเป็นการเปิดทางน้ำไหลให้สะดวกเพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจะได้เป็นการป้องกันน้ำท่วมในชุมชนส่งผลให้การระบายน้ำเร็วดียิ่งขึ้น ทหารจิตอาสาจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักจะร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านจัดกิจกรรมนี้ตามชุมชนแล้วก็หมู่บ้านต่างๆในเขตพื้นที่รับผิดชอบพร้อมติดตามและจัดเตรียมชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยออกช่วยเหลือประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มในพื้นที่ลุ่มแนวภูเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ